แต่อุบัยดิลละรู้ทั้งรู้ว่าฟิลกัตลิฮินนาร์ ในการฆ่าฮุเซนนรกเป็นเครื่องตอบแทนแต่ฉันจะทำเห็นไหมครับว่าบนพื้นฐานของความรู้ชัดเจนว่าฟิลกัตลิฮินนาร์รู้ชัดเจนว่าการฆ่าของฮุเซนจุดหมายปลายทางคือไฟนรกแต่ฉันทำเพราะฉันเลือกที่อยู่ฝ่ายอธรรม ฉันมีเหตุผลของฉันส่วนตัวฉันมีเรื่องของวัตถุปัจจัยเป็นสิ่งแลกเปลี่ยน หลานของอุมัรอิบนุซาดบอกว่ามาเตือนสติว่าคือนาชูรอบอกว่ายังมีเวลาที่จะเปลี่ยนใจนะ อิบนุซาดบอกว่า หมายความว่าจะให้ฉันละทิ้งฮุเซนอาจจะให้ฉันละทิ้งการเป็นเจ้าเมืองเรก็คือเตหรานปัจจุบันแล้วเลือกเอาฮูเซนบุตรของซารอกันนั่นหรือ เห็นไหมครับนี่คือ กลุ่มที่สองรู้ชัดเจน มีวิเคราะห์เรียบร้อยมีเหตุผลของตัวเองเรียบร้อยแต่เลือกที่จะยืนอยู่กับฝ่าย อธรรมก็อัลฮัมดุลิลละห์ผมก็เชื่อว่าพวกเราทุกคนที่มารวมตัวกันอยู่ในที่นี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครหรอก ที่อยู่ในกลุ่มนี้อย่างแน่นอน อีกกลุ่มหนึ่งของคาวาสก็คือ กลุ่มที่ เลือกที่จะยืนอยู่กับสิ่งที่ถูกต้อง เลือกที่จะยืนอยู่กับธรรมะ อัดอูอิลัลลอฮ์อะลาบะซีเราะตินอะนะวะมันอิตตะบะอะนีนี่คือโองการกุรอานที่พูดถึงคนกลุ่มนี้ว่าฉันคือรอซูลุลลอฮ์และผู้ปฏิบัติตามฉะนั้นจะเชิญชวนมนุษยชาติสู่อัลลอฮ์ด้วยกับบะซีเราะห์อะลาบะซีเราะห์มีจิตมีตาที่สว่างแล้วมีความเข้าใจอย่างถูกต้องลึกซึ้งแล้วนี่คือกลุ่มที่สองแต่ บังเอิญ กลุ่มนี้เอง คาวอสพี่น้องฟังให้ดีนะครับคาวอสที่ยืนอยู่ข้างสัจธรรมก็แบ่งย่อยไปอีกเป็นสองกลุ่มนี่แหละคือประเด็นที่ เราจะต้องเลือกเราจะต้องพิจารณากันในคืนนี้พูดกันในคืนนี้และเลือกที่จะยืนอยู่ในคาวอสกลุ่มไหน คาวอสที่ อยู่กับความเท็จเราตัดทิ้งไปแล้วนะฮะเหลือคาวอสที่ยืนอยู่กับสัจธรรม ยืนอยู่เคียงข้างสัจธรรมแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือ มะตาอุลฮายาติดดุนยา สิ่งที่เป็นความสวยหรูของโลกนี้ชีวิตของโลกนี้ก็ดีตำแหน่งก็ดีความเพลิดเพลินก็ดีการเสพสุขก็ดีเงินตราก็ดีความสุขสบายก็ดีทั้งหมดเหล่านี้ เป็นเพียงสื่อ ที่คนกลุ่มนี้ใช้เพื่อไปสู่เป้าหมายอื่นคือการทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็การกลับไปสู่ รับใช้เพื่อมนุษย์แล้วกลับไปสู่พระผู้เป็นเจ้า เขาสามารถตัดและมองข้ามสิ่งเหล่านี้ได้เมื่อจำเป็น ไม่ได้กลายเป็นอาบีดุดดุนยาอย่างที่อิหม่ามฮุเซนพูดไม่ได้กลายเป็นทาส ของโลกนี้ พี่น้องคงจำได้ในวันอีดกุรบานที่ผมได้พูดในคุตบะห์บอกว่าอัลลอฮ์ได้ทรงบัญชาให้อิบราฮิมอะลัยฮิสสลามคอลีลุลลอฮ์ได้เชือดอิสมาอิล แต่ การเชือดที่เป็นรูปธรรมนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะนบีอิสมาอีลไม่ได้ถูกเชือดคอ ลงมีดแล้วแต่มีดไม่เข้าอัลลอฮ์ได้ลงวะฮีลงวะฮยูมาบอกว่ากัดซัดดักตัดรุยาอิบราฮิมเอ๋ยเจ้าได้ทำให้ความฝันของเจ้านั้นเป็นจริงแล้ว ทั้งที่ในเชิงปฏิบัติ อิสมาอิลก็ไม่ได้ถูกเชือดแต่หมายถึงอะไรในจิตใจนั้นอิบราฮิมได้เชือดแล้วอิบราฮิมได้ตัดหัวใจของเขาจากการยึดติด วัตถุต่างๆแม้กระทั่งสิ่งที่รักที่สุดคืออิสมาอิลแล้ว นี่แหละกุรอานจึงยืนยันว่าอิบราฮิมได้ทำแล้วตามความฝันที่อัลลอฮ์บัญชาให้เชือดลูกนั้นสำคัญอยู่ที่ภายในของเราที่จะตัด สิ่งเหล่านี้ตัดวัตถุเหล่านี้แม้แต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่รักที่สุดก็คือลูกก็ตามนี่คือคนกลุ่มที่หนึ่งถ้าหากว่าคาวาสกลุ่มนี้ยืนอยู่กับสัจธรรมแล้วสามารถตัด มาแทอุดดุนยา สิ่งที่เป็นความสุขของโลกนี้ได้เนี่ยที่จำเป็นต้องใช้นะครับผมไม่ได้บอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องใช้แต่ตัดมันได้เมื่อจำเป็นเนี่ยถ้าคนกลุ่มนี้เป็นคนส่วนใหญ่ในสังคมหนึ่งๆแล้วไม่เป็นสังคมที่ไหนก็ได้ก็ตามนั่นนะครับ ชะตากรรมที่ประสบกับอิหม่ามฮุเซนจะไม่เกิดขึ้นในสังคมนั้นอย่างเด็ดขาด เหตุการณ์กัรบาลาจะไม่ทบทวนตัวมันเองอีกเป็นอันขาด ถ้าหากว่ามีคาวาสกลุ่มนี้เป็นคนส่วนใหญ่ของสังคมแต่ คาวาสอีกกลุ่มหนึ่งยืนอยู่กับสัจธรรมเหมือนกันแต่กลายเป็นอาบีดุดดุนยา เขาไม่สามารถตัด จิตใจของเขาออกจาก ความสุขสบายของโลกนี้วัตถุปัจจัยของโลกนี้เมื่อมันจำเป็นเมื่อถูกทดสอบ เขาเลือกที่จะละทิ้งแนวทางของอัลลอฮ์และเลือกที่จะเป็นทาสของโลกนี้แล้วก็ เมื่อใดก็ตามที่คนส่วนใหญ่ของสังคมนั้นเป็นอย่างนี้ ฮูเซนหลายหลายฮูเซนอีกแล้วจะออกไปกัรบาลาฮูเซนอีกหลายหลายฮูเซนจะถูกลากไปยังแดนประหารใจกลางดินแดนกัรบาลายะซีดและมุอาวิยะห์อีกหลายหลายยะซีดและอีกหลายหลายมุอาวิยะห์จะขึ้นมานั่งบนแท่นธรรมาสน์อันบริสุทธิ์ของรอซูลุลลอฮ์และจะขึ้นมาคุมบังเหียนการปกครองประชาชนมุสลิม ตั้งว่าคาวาสในกลุ่มที่สองนี้ที่เป็นอาบีดุดดุนยาที่เป็นทาสของโลกนี้เป็นทาสของวัตถุปัจจัย สิ่งที่เกิดขึ้น 7-8 ปีหลังจากรอซูลุลลอฮ์วะฟาต ชนชั้นหนึ่งในสังคมที่ผมกล่าวไว้ในคืนที่สองได้กลายเป็นคนร่ำรวยขึ้นมาซูเบรตัลฮะ ซาอิบนุอบีบักกอสซึ่งจริงอยู่บุคคลเหล่านี้คือความภาคภูมิใจของประวัติศาสตร์อิสลามในสงครามฮูเนนสงครามบาดัรบุคคลเหล่านี้สร้างวีรกรรมไว้เสียสละไว้แต่ในที่สุด 7-8 ปีหลังจากรอซูลุลลอฮ์วะฟาตทรัพย์สินของบุคคลเหล่านี้เมื่อจะแบ่งมรดกกันหลังจากที่เขาตายทองคำจะต้องเอามาหลอมและใช้ขวานฟันผ่าผู้ที่จะรับมรดกความมากมายของทองคำที่เกิดจากการสั่งสมของบรรดาบุคคลเหล่านี้ ทั้งที่ในตอนต้นในอิสลามเขาคือความภาคภูมิใจของเราความภาคภูมิใจของประวัติศาสตร์ แล้วคาวอสที่อยู่กับสัจธรรมแต่เป็นอาบีดุดดุนยาแต่เป็นทาสของโลกนี้ที่สั่งสมนี่แหละได้ลุกขึ้นเป็นอุปสรรคในการปกครอง4 ปี 9 เดือนของอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามใน4 ปี 9 เดือนสงครามใหญ่ๆ3 ครั้งจามันซิฟฟินนะฮราวาน ได้เกิดขึ้น บุคคลเหล่านี้คืออุปสรรคในการปกครองอันเที่ยงธรรมของอิหม่ามลีแล้วเป็นเหตุแต่ไม่อิหม่ามลีได้รับชาดัดโดยมืออันสกปรกของคนที่ชั่วที่สุดใน หน้าโลกนี้ และคนกลุ่มนี้เองอิทธิพลของคนกลุ่มนี้นั่นเองลุกลามมาถึงสมัยของอิหม่ามฮัสซันมุชตะบาอิหม่ามฮัสซันเห็นแล้วว่าความถดถอยอย่างรุนแรงทางจิตวิญญาณของผู้คนในประชาคมมุสลิมเองในคาวอสเองในคนที่ยืนอยู่ข้างอิสลามเองสัจธรรมเองแต่เป็นทาสของดุนยา บุคคลเหล่านี้มีอิทธิพลมากในสังคมจนกระทั่งอิหม่าม hussain อิหม่ามฮัสซันเห็นว่าถ้าท่านลุกขึ้นต่อกรกับมุอาวิยะห์แล้วก็บุคคลเหล่านี้จะไม่ขึ้นทวงหนี้เลือดท่านเป็นอันขาดเมื่อท่านเป็นชะฮีด และ 2-3 ปีหลังจากท่านเป็นชะฮีดแล้วผู้คนก็จะกล่าวขานว่า ฮูเซนสิ้นฮัสซันสิ้นคิดลุกขึ้นต่อต้านมุอาวิยะห์ผู้เป็นคอลิฟะห์ของท่านศาสดา เพราะฉะนั้นอิหม่ามฮัสซันจึงเลือกที่จะเจ็บปวดจริงๆเจ็บปวดยิ่งกว่าการเป็นชะฮีดคือการเลือกที่จะอยู่ มันเจ็บปวดบางครั้งเจ็บปวดยิ่งกว่าเป็นชะฮีดซะอีกฉะนั้นอิหม่ามเลือกสิ่งที่เจ็บปวดกว่าในสภาวะของท่านคือการอยู่ไม่ใช่ชะฮีด แต่ในสมัยอิหม่ามฮุเซนนั้นการเป็นชะฮีดเจ็บปวดกว่าท่านจึงเลือกสิ่งที่เจ็บปวดกว่า อิหม่ามฮัสซันเห็นว่าการมีชีวิตอยู่นั้นเจ็บปวดยิ่งกว่าท่านจึงเลือก เพราะอะไรก็เพราะมีคนคาวอสที่มีลักษณะอย่างนี้อาบีดุตตุนยา การตายของท่านจะเป็นการตายฟรีตายที่ไม่มีสาระสำคัญไม่ได้ประโยชน์อะไรกับสังคมเลยเพราะคนเหล่านี้พอมายึดถึงยุคของอิหม่ามฮุเซนความถดถอยนี้ถึงจุดสูงสุดของมัน สำนึกต่อหน้าที่ตายด้านไปหมดแล้วการยอมแพ้ยอมจำนนการไม่พร้อมที่จะเคลื่อนไหวใดๆอิบนุอับบาสอับดุลลอฮ์อิบนุญะฟารอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยรบุคคลเหล่านี้ไม่ให้การช่วยเหลืออิหม่ามฮุเซนเลยทั้งสามารถช่วยเหลืออิหม่ามฮุเซนได้เขากลับวางเฉยบางคนอย่างที่ผมได้พูดในคืนที่สองบางคนกลับ เร่งเร้าให้อิหม่ามฮุเซนล้มเลิก เปลี่ยนการตัดสินใจของท่านชาวกูฟาที่เขียนจดหมายมาเชิญชวนอิหม่ามฮุเซนส่วนใหญ่ก็คือคาวอสในกลุ่มนี้ก็คืออาบีดุตตุนยา หลงอยู่กับ ความสุขสบายของโลกนี้พอการทดสอบมาถึงพวกเขาก็ผละทิ้งละทิ้งไบอะห์ที่ให้กับอิหม่ามฮุเซนทั้งหมดเราจะเห็นได้ว่าคนที่ให้ไบอะห์กับมุสลิมอิบนุอากีนในกูฟานั้น 18,000 คน แต่หลังจากที่เขาละทิ้งไบอาแล้ว 30,000 คนได้ออกมาจากกูฟาไปร่วมกันสังหารอิหม่ามฮุเซนและครอบครัวในคัรบาลา 18,000 คนที่ ทำลายไบอา 30,000 คนติดตามออกมาที่คัรบาลาหมายความว่าอะไรหมายความว่าการเคลื่อนไหวของคาวอสกลุ่มนี้ เป็นผลทำให้อาวามุนนัสเดินตามเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องระวังสิ่งนี้ให้ดีคนที่เป็น แนวหน้าของสังคมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมเป็นคนที่มีอิทธิพลทางความคิดในการชี้นำในทุกๆสังคม อาวามุนนัสมองคุณอยู่เพราะเขาไม่มีวิธีคิดก็ไม่มีวิเคราะห์แต่นั้นถ้าคุณไปทางซ้ายเขาจะไปทางซ้ายคุณไปทางขวาก็ไปทางขวาเพราะฉะนั้นจาก 18,000 คนกลายเป็น 30,000 คนที่ไปร่วมกันฆ่าสังหารอิหม่ามฮุเซนเพราะอาวามุนนัสคืออีกส่วนหนึ่งที่ตาม คาวาสกลุ่มนี้ไป เพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนผมเชื่อบทเรียนที่สำคัญสำหรับสังคมของเราว่าคนที่เป็นระดับแนวหน้าปัญญาชนทั้งหลาย ต้องระวังให้ดีเลือกให้ถูกต้องและเดินให้ถูกต้องเพราะคุณคือแบบอย่างของอาวามุนนัสที่เขาจะเดินตามพวกคุณ นี่คือบทเรียน ฟัตบิรู ยาอุลิลอับซอร ชะบัสอิบนุริบอีคือคนหนึ่งที่เขียนจดหมายไปเชิญชวนอิหม่ามฮุเซน แต่หลังจากที่สถานการณ์ตึงเครียดอุบัยดิลลาห์อิบนุซิยัดสั่งให้คนของตัวเองไปแยก ผู้คนออกจากการห้อมล้อมมุสลิมในอิบนุอากีล ชะบัสอิบนุริบอีคนที่เขียนจดหมายเชิญชวนอิหม่ามฮุเซนเองคือคนที่ไป เป่าประกาศให้ผู้คนละทิ้งมุสลิมยังออกหน้าออกตาที่สุดเห็นไหมครับนี่คาวาสกลุ่มนี้เพราะเหตุใดท่านพี่น้องสิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะต้องคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น คนที่สำนึกผิดในภายหลังหลังจากที่ไม่ได้ช่วยเหลืออิหม่ามฮุเซนอิหม่ามฮุเซนเป็นชะฮีดแล้วครอบครัวท่านเป็นชะฮีด มีคนกลุ่มหนึ่งที่พี่น้องคงรู้จักดีในฐานะของตะวาบิน ที่ลุกขึ้น ก่อตั้งเป็นขบวนการตะวาบินแล้วก็ไปแก้แค้นให้อิหม่ามฮุเซน ตะวาบินก็คือผู้ที่เตาบะห์กลับตัวกลับใจสำนึกผิดไม่ได้ช่วยเหลืออิหม่ามฮุเซนในวันนั้น แต่มาสำนึกผิดทีหลังแล้วก็ไปตั้งกลุ่มกันจัดกระบวนการลุกขึ้น ตะวาบินถูกสังหารภายในวันเดียวราบเรียบเหมือนกับเหตุการณ์ในคาร์บาลาเหมือนกับอิหม่ามฮุเซนแต่ถามว่าผลอิทธิพลของตะวาบินที่ถูกสังหารนั้น1 ในล้านของอิหม่ามฮุเซนก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะคาวอสที่ยืนอยู่กับฝ่ายถูกต้องฝ่ายยืนอยู่กับสัจธรรม ตัดสินใจช้าเกินไปในสิ่งที่จำเป็นต้องตัดสินใจ เวลาของงานต่างๆนั้นมีเวลาของมันอยู่ ถ้าตัดสินใจช้าขึ้นมาอิหม่ามฮุเซนถูกสังหาร ถ้าตะวาบีนตัดสินใจเร็ว วันนั้น โศกนาฏกรรมแห่งกัรบะลาอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ อาจจะพลิกผันไปก็ได้ กูฟาอาจจะถูกยึดและอิหม่ามฮุเซนสามารถเข้ามามีผู้คนให้ไปอาแล้วก็สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ แต่ คาวอสไม่ได้ตัดสินใจคนชั้นแนวหน้าในสังคมผู้มีอิทธิพลในการชี้นำในสังคมไม่ได้ตัดสินใจทำสิ่งต่างๆที่จำเป็นในเวลาที่จำเป็นของมัน และนี่คือบทเรียนสำหรับพวกเราทุกคน ปัญหาสังคมเมื่อเกิดขึ้นอย่าปล่อยว่ายังไม่ใช่เวลา ถ้าจำเป็นที่จะต้องแก้ไขต้องรีบแก้ไขทันทีเพราะไม่เช่นนั้นกัรบะลาก็จะเกิดขึ้นเหตุการณ์เหมือนกับกัรบะลาก็จะเกิดขึ้นนี่คือบทเรียนที่สอง ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดที่ผมอยากจะนำเสนอในปีนี้ นะครับ และในที่สุดสภาพเช่นนี้ก็นำมาสู่สิ่งที่เจ็บปวดรวดร้าวที่สุดสำหรับฮุเซนบุตรของซะฮรอสลามุลลอฮ์อะลัยฮิมาให้พี่น้องดูนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับพระอิหม่ามฮุเซนและสิ่งที่อยู่ในตัวเราหรือไม่ สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ยะซีดมันไม่ใช่อุบัยดิลลาห์อิบนุซิยาดมันไม่ใช่สิ่งเหล่านี้แต่มันคือสองสิ่งนี้ที่อิหม่ามฮุเซนเขียนในจดหมายของท่านอินนัลฮักลายุอมัลบิฮ์อันที่หนึ่งนี่คือสิ่งที่เจ็บปวดของอิหม่ามฮุเซนนี่คือสัจธรรมความถูกต้องความดีงามไม่ได้ถูกนำมาปฏิบัติสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวของเราหรือเปล่า สิ่งที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องอามาในอิบาดะห์สิ่งที่เป็นวาญิบต่างๆละหมาดก็ดีศีลอดก็ดีฮัจญ์ก็ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้คุมุสก็ดีเรากระทำหรือไม่ ถ้าไม่กระทำนี่คือความเจ็บปวดที่สุดของอิหม่ามฮุเซนอินนัลฮักกะ ลายุอมัลบิฮ์อันที่หนึ่งอีกอันหนึ่งอินนัลบาติละลายุตนาฮะอัล สิ่งที่เป็นโมฆะสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้ามฮารอมทั้งหลายไม่ได้ถูกทอดทิ้งไม่ได้ถูกละทิ้งนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้อิหม่ามฮุเซนเจ็บปวด มันอยู่ในตัวเราหรือไม่ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดเลย ใกล้ตัวที่สุดเลยและความเจ็บปวดสองอันนี้แหละสองประการนี้แหละที่มันเงื่อนไขต่างๆพามาสู่จุดสุดยอดสองอันนี้ที่มันทำให้อิหม่ามฮุเซนลุกขึ้นออกมา แล้วก็ยืนขึ้นแล้วก็ทัดทาน แล้วก็เรียกร้องผู้คนไปสู่ความดีงามและห้ามปราม ความชั่ว ฟะตะบิรูยาอุลิลอับซาร์จงเก็บเกี่ยวบทเรียนและรับอุทาหรณ์จากสิ่งเหล่านี้และผมเชื่อว่าเรากลับไปคิดดูว่าเราคือปัจจัยหนึ่งที่เหมือนกับคนในยุคอิหม่ามฮุเซนที่ทำให้อิหม่ามฮุเซนออกมา และฆ่าสังหารอิหม่ามฮุเซนหรือไม่ ใช่ไหมครับ ยุคสมัยหนึ่งได้ผ่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม ไปในขณะที่โลกทั้งโลกนั้น ถูกปกคลุมไปด้วย ความมืดมนของ ความอาธรรม ไม่มีผู้ใดกล้าหาญพอที่จะพูดความจริง ไม่มีผู้ใดกล้าหาญพอที่จะสาธยายสัจธรรม ไม่มีผู้ใดกล้าหาญพอที่จะพูดถึงความถูกต้อง